ยับโย
ควันดำนะครับ ลุงหลอดพยายามซูมอยู่นะครับ สุชาติการช่างชื่อน้องยังลูก
น้องไมค์ค่ะ
น้องไมค์คนสวยนะครับโอ้ยน้องไมค์คนสวยไม่ใช่สวยธรรมดาสวยรุนแรงนะครับผมแม่
บ่เจอสาวงามคนที่อายอ่อนสอน
กราบสวัสดี FC สู่หมู่ทุกคนครับวันนี้ลุงหลอด FC ครับมาไทยหางบังไฟนะครับ
สามสองหนึ่งไอ้นำบ่ลอย
ทีมงานสุชาติการช่างนะครับตอนนี้นะครับขั้นตอนการลงนมนะครับผม
ออกจากทาง ไอ้ต้องน้ำแท้แน่ มองจับเวลา
ขั้นตอนการลงนมนะครับตอนนี้นะครับ
ยังคอยทางลาดีเด็ดใหม่
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับทีมงาน
ท่านผู้สาว
สุชาติการช่างนะครับบังแรกของปีน้ำนะครับตอนนี้นะครับผม
ในงานออกมาอาย กระสิ้นนั้นบ่ทัน กะรุณาเสียบเขาเพียงแน่ หัวใจของอายจะได้เสียบหูกับแม่พ่อทาน ไป
อ่าได้ครับ มื่อนี้นะครับ ลุงหลอด เห็นหางบังไฟทีมงานลุงหลอดก็คิดว่านะครับน่าจะปล่อยบูลังฐานเนี่ยนะครับบางนี่นะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผมไอ้กล้องคาสโนวานะครับผม
พอทางรถไฟ ที่เด็ดไหลกำลังสิจูดแล
อ๋อเดี๋ยวที่ได้พบกับไอ้กล้องคาสโนวาว่าสิล้างไฟให้เบิ่งนะครับผมมา
บ่เห็นวี แววเอากล้องส่องหาเห็นจะโลบานนอ
คันบังไฟบางนี้ที่ดีสิล้างให้เบิ่งคือจังว่าจังสั่นละนะครับ แต่เสียงเพลงเพิ่นเปิดเสียงดังเกินไปบ่สามารถที่พากได้นะครับ
กับรถ ยังแนมบ่เจอสาวงามคนที่อายอ่อนสอน
ก็ต้องขออภัยนะครับคันบ่พากนะ คันบ่พากไปก็อาจสิติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับมันต้องคุยกันไปเรื่อยๆนะครับผม
สามสองหนึ่งไอ้นำบ่ ออกจากทาง
นี่นะครับ ทีมงานสุชาติการช่างนะครับ
ไอ้ส่องน้ำแท้
บางแรกนะครับการลงนมลงตมนะครับนี่นะครับ
มองจักเว ลา ยังคอยทางลาดีเด็ดใหม่
เป็นจังไดนะครับซูมเห็นหูจึงปึงเลยนะครับ อ่าลุงหลอดนี่ก็
คันผู้สาวมักไร
ออกกล้องมาใหม่นะครับถือว่าสเปคเลยนะครับ
อยู่ในงานออกมาอาย
บางก้อนหน้านี้ลุงหลอดซูมขึ้นไปเห็นบังไฟเลยนะครับ
สิ่งนั้นบ่ทัน
แล้วปวดเอ็นข้อนะครับไฟก็ลุดหายไป
กะรุณาเสียบเขาเครื่องแน่
เดี๋ยวบางนี้เขามาซูมกันเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรรอลุ้นรอเชียร์นะครับ
หัวใจของอายจะได้
แต่สำหรับลุงหลอดว่า
หูคักแน่พ่อทาน
อาจจะ ขึ้นสูงจนซูมบ่เห็นบุละนะครับ
แล้วไป
อ่าสามร้อยกว่าจังโพนะครับคิดว่านะครับลุงหลอดหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับผมมาสุชาติการช่างนะครับผมมา นะครับ
ฮอดฐานละไปเนาะลาเอ่ยที่เด็ดไล่จูดไปแล้วบังหนึ่งบัง
อ่านะครับ
ผู้หลุดราคาเก็บไปตามๆกัน นะ จะเดมาแล้วครับ มาแล้วครับมาจับเวลา ดันดนหอบกล้องมาจับเวลาอยู่ตำบลคูเมือง กับกาทุกาทุดีพี่น้องจากแฟนพังแท้ ค่ายบังไฟกลุ่มประการแม่ขายที่รักและเคารพทุกท่านมือนี้เป็นมือที่สอง ในการจุดบังไฟงานประเพณีบุญบังไฟของพี่น้องตำบลคู่เมืองฐานจุดบ้านคุ้ม หลังจากที่ อาพ่อแดปล่อยให้กับลูกทีมจัดการทำการบังไฟบังแรก ติดภารกิจไปประเมินผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ไอสุชาติสวัสดีครับ
ลอยออก
อันนี้มันไอสุชาติวะเนี่ย
มาอ่อนหลอดบริกินฮอดเขา
สวัสดีครับไอสุชาติของแท้นะครับผมเป็นไง
นี่คือหน้าที่
เหลือแต่หมันวะ อ่าเดี๋ยวไปเชียร์กับไอสุชาตินะครับ
สี่โมงเช้าหนึ่งท่านบ่ายโมงอีกหนึ่งท่าน
อ่า พอย่ำได้มาย่ำนั่นสู่เกินร้อยสุชาติการช่างครับบังแรกของปีขอให้โชคขอให้หมานขอให้หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ
กับบ่ายโมงสละแล้วนะครับมอบงานแล้ว ครับบอกไปบางที่สองขยับได้ได้ขยับได้ท่าน
บังแรกสู่เต็มที่ครับอ่าฝากไว้นะครับสวัสดีครับผมนะ
สุชาติการช่าง อึงไข่บางแรกนะครับอึงไข่บางแรกเด้อ
นี่
กับทางทีมงานของสุชาติการช่าง
ชัยโยนะครับ สุชาติการช่างนะครับผม
นะ หัวหน้าโตประเภทออนไลน์
อ่านางต่อคนสวยก็มีนะครับเมื่อนี้นะครับอ้าวมีนางต่อคนสวยนะครับ
กับแจ้งให้ทางลูกหลานที่รายงานผลนะครับรับทราบทุกหม่องทุกบอน จุดใดหม่องใดที่ลูกหลานไปนั่งไล่สดที่บ่ได้เข้าร่วม
ลบลบลบ นะครับ
ขอให้ลูกหลาน เพื่อโดนนั่นเฮ็ดนี่
สุชาติการช่างนะครับ
ขอให้ลูกหลานแก้เอาเด้อ
นางต่อก็สวยนะครับเดี๋ยวเขานำไปถ่ายนางต่อคนสวยนะครับสุชาติการช่างลุยครับ
ครับฉะนั้นแล้วนะครับทางพ่อแด ห่วง
ฟ้าใสคนสวย
ว่าเป็นทางแป้ง ผู้รับผิดชอบ เอ ที เอ็ม นี่ก็ให้ความร่วมมือด้วยนะครับเพิ่นบ่ได้เก็บแพงนะครับเพิ่นเก็บน้อยๆครับ มีน้ำใจให้เพิ่นนะครับ ครับทางในสิงห์ กับยางเบิง ยางเลาะ ไปหาท่านท่านให้ความร่วมมือกับบริ
เดินเข้าฐานแล้วนะครับฐานสอง
กับแจ้งให้พี่น้องนะครับ
หนึ่ง สอง
ที่รายงานผลนะครับ
สามนะครับ
นะให้ท่าน
เอาบังไฟแตะใส่ฐาน
ให้ความร่วมมือกับท่านท่านผู้ประกอบการ
สามเถื่อนะครับเฮ็ดทุกบังนะครับ
แล้วท่านจะสบายใจ
สำหรับลุงหลอดคิดว่านะครับ
นะในการบอกการคุย
เป็นบังไฟที่ แตะถึงฐานแล้วก็บอก
บังไฟที่ จะเข้าร่วมอึ้งไข่นะครับเพิ่มเติมเสริม คอยทางแกงทางซิหมงคอยทางแกงทางเบาแหนม ผู้ดูแลบึงแง่ง ให้กับพี่กับน้อง
นี่บางแรกนะครับอึ่งไข่บางแรกสุชาติการช่างบางที่สองฟ้าหลังฝน
ตอน ตอนนี้มีมาแล้วจากบางรายงานด้วย
สองฟ้าหลังฝนสามเทพจักรพรรดิสี่สราชวงศ์หาแอคเทวดา
ครับผม
นะครับ
กุ้งอีสานบ่ขึ้นนะบอกกระลอกน้อยหมู่นั้น
ขึ้นบ่หาคนนะครับ ลุงหลอดก็อยากไปซอยแต่ลุงหลอดก็ค่าติด การถ่ายทำอยู่นะครับ โอ้โหหางงามหางใหญ่หางยาวนะครับ หางงูหน่อยๆดัดเอาข้างหางใหญ่ดีนะครับใหญ่ดีน้ำมันนะครับ สำหรับลุงหลอดแล้วว่าดีนะครับนะ ซูมข้างเทิงกันนะ มันมันฝ่ามันอันนั้น อาจจะซูมได้ชัดเจนก็ได้นะครับแต่ลุงหลอดอ่า มันเป็นรั่วๆหน้ากล้องลุงหลอดรั่วแนมบ่ค่อยเห็นลุงหลอดกันเลยแบบว่า บ่บ่ซูมคักแบบนะครับ เดี๋ยวเขาจังแบบคอยทายไปเรื่อยๆนะครับกล้องหลอดกับปั๊บไปปั๊บมาอยู่นะครับพอลุงหลอดกับว่ายังชินคือกันนะครับผมนะ รอลุ้นเนื้อหาภาพสวยๆฝากพี่ฝากน้องครับเดี๋ยวมาลุ้นกับนางต่อครับ
ซุปเปอร์แอร์เอ้ยมา งานหลอกหลอน
กราบสวัสดีซี่สุภูสุขเฮามาพบกับนางต่อคนสวยนะครับสุชาติการช่าง
เด่นน้ำชัยรถเด่นไทยมาเป็นตังที่
สุชาติการช่างชื่อน้องยังลูก
พยายามนี่คือผมเด้อ
น้องไม้คนสวยนะครับโอ้ยน้องไม้คนสวยไม่ใช่สวยธรรมดา
จะต้อง เด่นน้ำชัย
สวยรุนแรงนะครับผมมา
เป็นตังที่ครับ
วันนี้มาพบมาพอครับ
ผมบางแล้วนะครับบางนี้ร้อยสิบทำการนะครับ
น้องไม้คนสวยนะครับ นางต่อ สุชาติการช่างนะครับบางแรกของปีหกแปดนะครับผมมา
บางนี้เลขที่ร้อยสิบทำการด้วยกันเด้อไทย
เหลือแต่หมานหวานเจี๊ยบๆนะครับมือนี้คอยชกให้หมานนะครับเฮาไปเชียร์บังไฟไปกับนางต่อน้องไม้คนสวยนะครับผม
บางร้อน เด็กอึ้งไทยวันเล็ก
เดี๋ยวสิได้มาลุ้นไปนาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นกับน้องไม้นะครับผมมา
จะพอหลาย
น้องไม้คนสวยนะครับอ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ สุชาติการช่างครับ ไป ดันไปดันไปดันไปลูกไปดัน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 ไป อย่าหยุดลูกอย่าหยุด ดึง หนึ่ง เฮ้ยอย่างนั้นวะเนี่ย ยึกยักยึกยัก ยึกยัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยยึกยัก
ยึกยักเบาๆยึกยักเบาๆ
ยึกยัก
ยังโย การ
ควันดำนะครับ ลุงหลอดพยายามสู้อยู่นะครับ เขาดันนะครับตอนนี้
ทางที่
ใจหัวไปเดิน
พยายามซูมเพราะมันเหลี่ยมตานะครับจริงๆมันต้องเห็นนะครับ อ่าเบื้องครับบังเบื้องหันยังเห็นบังนี่ก็ต้องเห็นแต่ว่าเหลี่ยมตาแล้วนะครับเหลี่ยมตา เบื้องต้นหางดีครับ หางดีแล้วนะครับลุงหลอดเหลี่ยมตานะครับแล้วก็ปวดในข้อพร้อมนะครับต้องหาอันแนวมานั่งดีๆนะครับดูกันไปก่อนครับเบื้องต้นกับหางดีครับอ่ะเราลุ้นกันไปครับ ดูดนมแปดบ้านเลยนะครับผมเบื้องต้นดีแล้วนะครับผม
วันนี้ลูกสาวมาได้หาร้อย
ถือว่าดีนะครับบังไฟบังนี่นะครับ
ไหลไหลไปไหลไหลแล้ว เออ อันเรื่องหาร้อยก็เราไปเปลี่ยนไหนนั่นสิเนี่ย
เออเอาไปเรียนให้น้ำอีกเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลยล่ะ
หวานเจี๊ยบนะครับตกใจพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนี่นี่ครับ เออเงินหาลอยมาไปเรียนให้น้ำเนี่ย นะครับราคานี้
สุดยอดสโลแกน
สุดยอดนะครับน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับผม อ่าเราลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะครับเบื้องต้นกันดีแล้วนะครับ
เขาเงินเก่งเจ้าเงินลูกหลานไทย อย่างไร
ห่วยผ่านบ่นอกป่ะเนี่ยบอกสี่เล่สี่สิบห้าสิบหมวกลุงหลอด
อ่า
สี่สิบพุ่นนะครับ
เมื่อนี้
หมวกเขาหาสิบพุ่นเด้
ทดสอบลำโตนะครับ
ว่าหมวกเขาสี่สิบ
มือต่อไปนี่สิทดสอบหาง หางหน่อย
อ่า เลขสี่สิบห้าสิบเบิ่งกันนะครับ
เก้าสิบผ่าน
เก้าสิบผ่านนะครับ
อ่าชั่วโมงตาม
ห้าสิบเนี่ยแม่นะครับหรือไม่ก็สี่สิบห้านะครับ เพราะว่าลุงหลอดเชียร์ราคาสูงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวให้ลูกน้องทาย
เคลื่อนตัวลดน้ำหนักเบาๆครับ หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
หมวก
ครับผมไปถึงเงินกรุงอีสานก็เห็นอีกหนึ่งบ้าง
หมวกสี่ หมวกสี่สิบผ่านวะ สี่สิบผ่านวะนี่
ยัง
โอ้โห อ๋อสี่สิบกับผ่านไว้สุชาติ
เปิด
สี่สิบผ่านโอเคขันผ่านให้หาขวดนะครับผมอ่าทีมงานนี้หาขวด
ไหนที่สี่ร้อย
อ่าได้แน่นอนนะครับหาขวด
ประเพณีนะครับ
นะฝากไว้นะครับผม
ท่านตัวลงมาที่พลังอากาศด้วยท่านเด้
สุชาติการช่าง
อ
กับงานประเพณีด้วย
ได้ได้เดี๋ยวเราจัดการเบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ได้ช่องพระอาทิตย์พอดี
ศูนย์เก้าสาม
อะไรเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ตามลงมา
สี่หกแปดเจ็ด
ศูนย์
โทรหาได้ทีมงานสุชาติการช่างครับ
สามร้อยห้าสิบ
โอเค เว้ยสุดยอดนะครับผมสามร้อยห้าสิบคะแนนขอบคุณที่ติดตาม รับชมเราได้สิสวัสดีครับ